สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้ก็จะมาทำการบอกวิธีเกี่ยวกับการหาตัวของผลึกหรือเป็นทางด้านของเยลลี่หรือเป็นตัวละครหกดาวที่เอาไว้อัพตัวละครระดับมิดอเวกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครมิดอเวกเนี่ยมันเข้ามาในเกมบ่อยมากเลยนะครับแบบว่าทุกๆสองอาทิตย์จะเข้ามาหนึ่งตัวเลยนะอย่างเช่นสัปดาห์อ่าสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นทางด้านของเกลิดัสใช่ไหมครับหลังจากนั้นเกลิดัสเนี่ยเข้ามาปุ๊บสองสัปดาห์ถัดมาเนี่ยที่ที่วันพรุ่งนี้ที่จะถึงนะครับก็คือเป็นทางด้านของไอรีนจะเข้ามาแล้วนะครับดังนั้น หลายๆคนเนี่ยจะขาดทรัพยากรก็คือแบบว่าตีบวกไม่ทันหรือแบบหาตัวหกดาวไม่ทันเพื่อมาตีบวกให้มันเป็นบวกสิบเพื่อเอา status เพิ่มไม่ทันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหากันเลยนะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียวนะครับดังนั้นการหาตัวละครที่จะมาบวกสิบเนี่ยก็ไม่ได้หาในภายในวันเดียวเหมือนกันก็คือเราก็ต้องขยันหรือว่าแบบอาจจะเติมช่วยอย่างนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่สำหรับวิธีที่ผมจะให้เนี่ยก็คือว่าไม่จำเป็นต้องเติมช่วยนะครับก็คือถ้าเกิดเราเล่นกิจกรรมประมาณนี้ทุกวันทุกวันนะครับเราก็จะได้ทางด้านของตัวละครหกดาวห้าสิบตัวไปบวกสิบพอดีเป๊ะๆเลยนะแบบว่าค่อนข้างแบบพอดีอาจจะเกินนิดๆขาดไปหน่อยๆนิดเดียวนะครับอาจจะได้เติมเพิ่มนิดหนึ่งหรือขาดนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับเราต้องมาดูกันก่อนว่ามันหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่เรามาดูเลยนะครับก็ต้องเป็นทางด้านของทุกๆสองสัปดาห์นะครับจะมีกระดานเช็คชื่อมาใหม่นะครับกระดานนี้ก็จะให้ทรัพยากรเป็นทางด้านของผลึกหกดาวถึงสามตัวกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมาทุกๆสองสัปดาห์เลยนะสำหรับกระดานนี้นะครับก็มาดูกันก่อนเลยว่ามันจะได้อะไรบ้างนะเป็นอย่างแรกก็คือผลึกหกดาว สามตัวนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับจะเป็นเยลลี่สามดาวถึง เอ้ยผมไม่ใช่สามดาวที่หกดาวถึงสามตัวนะครับก็จะเป็นทางด้านหนึ่งของกิจกรรมแรกนะครับแล้วกิจกรรมที่สองที่เราจะได้คือเป็นกิจกรรมที่เข้ามาทุกๆสองอาทิตย์เหมือนกันก็คือเป็นแบบ กิจกรรมต้อนรับตัวละครใหม่นั่นแหละครับก็สัปดาห์แรกนะครับเราจะได้เป็นทางด้านของผลึกหกดาวห้าตัวแล้วก็มีทางด้านของเยลลี่หกดาวอีกสี่ตัวนะแล้วก็จะมีทางด้านของผลึกสี่ถึงหกดาวอีกห้าตัวกันเลยทีเดียวในสัปดาห์แรกนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จะได้ผลึกหรือว่าชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นงานแบบว่าเป็นในในในอันนี้ก็จะเป็นแบบสิ่งที่เราทำทุกๆวันอยู่แล้วเนาะสัปดาห์ที่สองนะครับจะได้เป็นเยลลี่สี่แล้วก็เป็นผลึกอีกสองนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ในการลงกิจกรรมแบบต้อนรับตัวละครใหม่นะครับเราเป็นอะไรส่วนใหญ่อะมันจะเป็น quest ที่แบบเราได้ทำทุกวันอยู่แล้วนะดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับแต่บาง quest ที่แบบเราไม่ได้ทำทุกวันเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับเราสามารถเลือกทำ quest ได้นะครับ และอย่างที่สามนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือเป็นทางด้านของพื้นที่ที่ไม่รู้จักนะครับพื้นที่ที่ไม่รู้จักเนี่ยเราจะได้ทางด้านของผลึก สี่ถึงหก ดาวอีกถึง สิบสี่ อ่าอันเลยนะครับก็คือเป็นแบบว่าเราอ่ะคือมันสองสัปดาห์มันคือสิบสี่วันใช่ไหมเราอ่ะแค่เรา login ทุกๆวันแล้วเราเล่นให้มันครบอ่ะเราก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเล่นทุกๆวันเนี่ยเราก็จะได้มาอีกสิบสี่ตัวกันเลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เอาไว้หาทางด้านของผลึกหรือตัวละครที่เอาไว้อัปเกรดตัวมิดอเวกที่ง่ายมากเลยนะครับแค่เข้ามาเล่นเกมแป๊บๆแล้วก็กดรับรางวัลนะครับก็สามารถได้รับผลึกไปสำหรับการตีบวก ตัวละคร Mid Awake แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการต่อไปนะครับ แต่วิธีการนี้ต้องบอกไว้ก่อนก็คือเป็นแบบ ก็คือเป็นบางสัปดาห์มันจะยากบางสัปดาห์มันจะง่ายนะครับ ก็ ก็นั่นก็คือแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดเข้าไปดูก่อนนะ ก็คือเป็นไอ้ dungeon กิจกรรมนะครับ dungeon กิจกรรมเนี่ยก็คือ อ่าจะเป็นวิธีการที่แบบว่าถ้าเกิดเราเจอสัปดาห์ยากเช่นสัปดาห์ของเกลิดัสเนี่ยมันจะยากมากนะครับ คือถ้าเกิดตัวละครคุณของไม่เต็มจริงๆแบบมันผ่านยากมากครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอสัปดาห์ที่แบบ มันเจอตัวง่ายมันก็จะง่ายไปเลยนะอย่างเช่นตอนช่วง โนอา Awake Skull Awake อารมณ์ประมาณนี้ก็จะง่ายมาก คือแบบเอาเซอินลงไปตัวเดียว สับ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 แป๊บเดียวตายนะครับ อันนั้นก็จะเป็นง่ายมาก ดังนั้นช่วงนี้มันคือเกลิดัสมันจะยากมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่เอามาคิดตอนสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมจะคิดตอนสุดท้ายว่าเนี่ยพอเอามารวมกันแล้วมันจะถึงห้าสิบตัวไหมนะครับ อันเนี้ยผมจะไม่คิดเพราะว่าตอนนี้กิริดัสยากมากมือใหม่ผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าของต้องค่อนข้างเต็มแน่นอน คือแบบผมก็ลงไปห้าตัวยังใช้เวลาประมาณหกนาทีนะครับ ก็ ก็ของค่อนข้างเต็มในการผ่านด่านนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการสุดท้ายกันเลยนะ วิธีการนี้จะได้เยอะที่สุดแล้ว แต่ก็ลำบากที่สุดเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือเป็นวิธีการฟาร์มนั่นเองครับ เป็นวิธีการพื้นฐานมากครับ แต่ แต่มันจะได้เยอะสุดนะ ก็คือ ต้องอย่างแรกนะครับ ต้องมาดูการ setting ของผมก่อนเลยนะว่าผมเซตยังไงในการฟาร์มต่างๆครับ setting ของผมจะประมาณนี้นะ setting ที่สำคัญของการหาตัวละครหกดาวก็คือการที่เอาตัวสี่ดาวมาอัพตัวห้าดาวนะครับ พอมันอัพตัวห้าดาวเสร็จเนี่ย มันจะสามารถเอาตัวห้าดาวเนี่ยไปผสมต่อแล้วขึ้นเป็นตัวหกดาวได้นะ ดังนั้นวิธีการ setting อย่างนี้จะดีในการแบบหาตัวหกดาวด้วยนะครับ มาดูกันเลยว่าในประมาณสองอาทิตย์เนี่ยผมหาได้กี่ตัวนะครับ ก็คืออันนี้เป็นสองอาทิตย์ของผมเลยนะ แบบวันนี้ผมอัดวันพุธไง ผมก็วันต่อไปวันพรุ่งนี้คือไอรีน Mid Awake แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะได้ประมาณกี่ตัวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวผม เออ เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูเดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนว่า คือ เราจะเลือกอัพยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนเลย อย่างแรกนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าธาตุไหนอ่ะที่มันได้ใช้บ่อยกับธาตุไหนที่มันไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ธาตุที่ได้ที่ได้ใช้บ่อยก็คือแบบเราจะเจอเยอะมากแบบใน arena หรือ พี วี อี ต่างๆนะครับ ดังนั้นธาตุนี้เป็นธาตุที่จำเป็นที่เราต้องเก็บไว้เยอะๆนะครับ แต่มันจะมีธาตุอยู่สองธาตุก็คือแบบธาตุที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็คือธาตุดินกับธาตุแสงนะครับ ก็คือเป็นธาตุที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้เลย ดังนั้นตัวธาตุมันจะเหลือนะครับ ดังนั้นเราจะเอามาตีบวกเพื่ออัพให้มันเป็นตัวห้าดาวไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบเอามานั่งตีบวกตัวบวกห้านะครับ ก็สามารถอัพแบบเนี้ย ส่วนเนี้ยคือแบบธาตุเหลือที่ผมเหลือมานะครับ ก็สามารถเอามาอัพเป็นตัวห้าดาวไปเลย ก็คือแบบมันเหลือมันไม่ได้ใช้ คือแบบมันล้นแล้ว มันไม่เหมือนไอ้สามธาตุที่บอกมานะครับ คือเป็นแบบธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุมืดเนี่ยมันจะมันจะขาดนะครับ แต่ไอ้ธาตุแสงหรือเป็นทางทางด้านของธาตุดินเนี่ยมันจะค่อนข้างล้นนะครับ ดังนั้นเราก็จะเอาธาตุแสงหรือธาตุดินไปตีบวกได้เลย เดี๋ยว อ้าว กดอะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปหาธาตุแสงก่อนนะ ผมกดผิดไปเมื่อกี้นะ ก็ เดี๋ยวไปหาธาตุแสงก่อนแป๊บหนึ่งนะ ก็คือน่าจะเป็นตัวของเตียวเซียนใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือแบบว่าไอ้สองธาตุเนี้ยเป็นธาตุดินกับธาตุแสงเนี่ยมันตัวเหลือๆนะดังนั้นไอ้ไม่ใช่ตัวเหลือๆสิธาตุเหลือๆนะดังนั้นตีตีบวกไปเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับที่ยังธาตุขาดอยู่เนาะแบบธาตุดินก็ขาดธาตุแสงก็ขาดก็ยังไม่แนะนำให้เป็นใช้วิธีนี้นะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมเตรียมแบบว่าเตรียมในคลังผมไว้แล้วว่าถ้าเกิดสมมุติตัวดินเข้ามาใหม่เนี่ยผมสามารถที่จะมีตัวที่จะแบบตีบวกถึงแบบบวกแบบขึ้นเวลห้าสิบไปได้เลยไม่จำเป็นต้องแบบมาเปิดธาตุธาตุหาเพิ่มนะครับดังนั้นแต่สำหรับคนที่แบบ ยังธาตุแบบไม่พอจริงๆก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะก็คือวิธีนี้เราควรจะแบบมีทุกธาตุให้แบบพอตัวใหม่เข้ามาปุ๊บเราสามารถแบบบวกขึ้นเป็นเวลห้าสิบได้เลยนะอย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็นวิธีที่แบบธาตุมันเหลือมากๆจริงๆถ้าเกิดเหลือมากๆจริงๆก็สามารถที่จะบวกจากตัวที่แบบ ห้าดาวเนี่ยให้เป็นหกดาวได้เลยนะก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งรอต่างๆแล้วแบบบวกไปได้เลย ก็คือวิธีนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับธาตุต่างๆที่เรามีอยู่ในคลังแล้วด้วยนะครับก็คือสมมุติถ้าเกิดเรามีน้อยเราก็ยังไม่ควรบวกแต่ถ้าเกิดเรามีล้นแล้วอย่างผมเนี่ยก็ควรจะบวกนะครับเพราะว่ามันเก็บไว้มันก็จะล้นคลังเปล่าๆนะ แล้วก็หลังจากที่เราบวกเสร็จเนี่ยเรามีคือถ้าเกิดมันไม่ใช่ธาตุแบบว่าคือแบบเราก็มีโอกาสที่เราจะเลือกบวกต่อหรือแบบเราเลือกที่จะผสมก็ได้นะคือแบบบวกต่อให้ขึ้นไปหกดาวเลยหรือว่าเราจะบวกแค่ห้าดาวเราก็ผสมก็ได้นะครับก็คือทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับก็คือถ้าเกิดเราเลือกจากแบบ กดธาตุห้าดาวขึ้นไปเป็นหกดาวเนี่ยก็คือจะมีข้อดีตรงที่ว่าแบบว่าแบบว่าคือถ้าเกิดเราเลือกจากกดธาตุจากห้าดาวขึ้นไปเป็นหกดาวใช่ไหมธาตุที่เราใช้อาจจะเยอะขึ้นแต่มีข้อดีตรงที่เราจะไม่จำเป็นต้องแบบเสียทรัพยากรในการตีบวกห้านะครับเพราะว่าเราจะตีบวกห้าแค่หนึ่งตัวเท่านั้นก็คือตัวที่เราจะเอาขึ้นเป็นหกดาวนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้คือผมทำให้ดูคือเป็นจินเนาะจินผมก็แค่บวกห้าตัวเดียวนะครับในการเอาขึ้นเป็นหกดาวนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นแบบ เราเลือกอัพเป็นแบบสี่ดาวสองตัวขึ้นเป็นเป็นห้าดาวแล้วเราจะต้องบวกห้า สองตัวนะครับในการที่จะผสมได้เป็นหกดาวหนึ่งตัวนะครับดังนั้นข้อดีของการที่เราจะแบบอัพตั้งแต่ธาตุแบบจากสี่ดาวเป็นห้าดาวแล้วก็เอาธาตุอัพจากห้าดาวเป็นหกดาวเนี่ยจะเสียธาตุเพิ่มก็คือเราจะเสียธาตุเพิ่มก็คือเสียธาตุเพิ่มเป็นธาตุสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเราเลือกที่จะอัพจากสี่ดาวเป็นห้าดาวเนาะแล้วก็ห้าดาวเป็นหกดาวเราจะใช้ธาตุสี่ดาวทั้งหมดสามตัวนะครับจะต่างจากคนที่ใช้ทางด้านของบวกสี่ขึ้นไปก็คือบวกสี่ สองตัวเนี่ยจะใช้ธาตุสี่ดาวสองตัวใช่ไหมและหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะเป็นบวกห้าโดยใช้วัตถุดิบของเขาแล้วก็เอาบวกห้าเนี่ยผสมกันขึ้นไปมันก็จะไม่มันก็จะไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเสียธาตุสี่ดาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการว่าเราจะบริหารทรัพยากรยังไงว่ามันก็แล้วแต่ช่วงผมผมก็จะแบบบางช่วงก็ เหมือนเหมือนแบบว่าเอาสี่ดาวห้าดาวแล้วก็หกดาวไปเลยบางช่วงก็แบบคือตอนบางช่วงแบบธาตุขาดผมก็แค่แบบเอาสี่ดาวขึ้นเป็นห้าดาวแล้วก็เอาห้าดาวผสมกันเองแล้วก็กลายเป็นหกดาวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครเลยว่าเราจะเลือกวิธีแบบไหนนะครับแต่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่แบบ แบบธาตุดินไม่มีธาตุแสงไม่มีมีแต่ธาตุน้ำอย่างเงี้ยก็คือเราจะมาบอกวิธีว่าถ้าเกิดเรามีแต่ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุมืดเนี่ยจะทำไงนะครับก็คือเราจะเลือกวิธีที่เปลืองธาตุน้อยสุดก็คือเราจะเอาเป็นแบบตัวสี่ดาวมาเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะแบบผสมให้มันเป็นบวกห้าไปแล้วก็ค่อยเอาแบบตัวบวกห้าที่เราผสมได้เนี่ยไปผสมกับตัวบวกห้าที่เราหามาจากการผสมอีกรอบหรือการอัพขั้นจากสี่ดาวเป็นห้าดาวอีกรอบนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่แบบสำหรับคนที่แบบเออธาตุดินไม่มีหรือแบบไม่ไม่ได้เลือกอัพธาตุนะครับก็คือการแบบผสมไปเลยผสมตั้งแต่สี่ดาวห้าดาวแล้วก็หกดาวไปเลยนะครับก็ผสมสาม step ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะมาลองนับดูว่าผมมีตัวห้าดาวทั้งหมดกี่ตัวนะว่าสองอาทิตย์นี้ผมหามาได้ทั้งหมดกี่ตัวนะเดี๋ยวผมจะได้สรุปตอนสุดท้ายด้วยว่ามันได้มาทั้งหมดกี่ตัวนะครับมาเริ่มนับกันเลย เดี๋ยวผมลองเลื่อนไปด้านล่างก่อนนะครับก็จะมีทั้งหมด อยู่ที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดมีทั้งหมดประมาณสี่สิบเจ็ดตัวนะครับก็ ก็คืออันนี้ยังไม่ได้รวมจากที่เราจะเนี่ยอันนี้ผมมีสี่ดาวเหลือนะครับก็ยังไม่ได้รวมว่าเนี่ยถ้าเกิดเราเอาบวกเพิ่มขึ้นมาได้มันจะเป็นอีกกี่ตัวนะครับก็อันนี้จะมาลองคำนวณคร่าวๆกันก่อนนะครับคือผมมีทั้งหมด ก็คือมีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดตัวนะครับถ้าเกิดเรา ตีคร่าวๆก็คือสี่สิบแปดคู่เอ๊ะสี่สิบแปดตัวก็คือจะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่คู่ก็คือเป็นหกดาวทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมรายสัปดาห์ที่เป็นทุกๆสองสัปดาห์ไอของเกลิดัสอีกสิบห้าตัวแล้วก็มีทางด้านของ login รายวันอีกหกตัวนะครับรวมเป็นทั้งหมดสี่สิบห้าตัวนะครับเราก็จะมีตัวหกดาวทั้งหมดสี่สิบห้าตัวแล้วยังไม่รวมทางด้านของพื้นที่ไม่รู้จักอีกนะก็คือถ้าเกิดเราเอาทางด้านของพื้นที่ที่ไม่รู้จักเนี่ยมารวมกับไอ้สี่ดาวที่ผมเหลือๆเนี่ยมันน่าจะประมาณห้าสิบตัวพอดีนะครับก็เป็นวิธีที่ผมใช้หาตัวละครหกดาวมาในการตีบวกตัวละครวิดอเวกทุกๆสองสัปดาห์เลยนะคือของผมมาส่วนใหญ่มันจะพอนะครับบางทีก็เกินด้วยซ้ำเพราะว่าผมมาแบบเล่นหนักนะครับก็ยอมรับว่าตัวเองเล่นหนักแหละครับมันก็จะเกินนะบางสัปดาห์แต่สำหรับคนที่อาจจะเล่นน้อยกว่าผมนิดหนึ่งมันก็น่าจะได้สักบวกเก้าบวกแปดอารมณ์ประมาณนี้นะถ้าเกิดเอาวิธีผมไปใช้นะครับก็ มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนนะครับคือ ก็อย่างที่บอกครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับดังนั้นเราก็ต้องขยันเล่นนะครับถ้าเกิดเราจะแบบบวกให้ได้โดยการแบบไม่เติมเงินช่วยก็ต้องแบบอารมณ์ประมาณนี้เราก็ต้องฟาร์มเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นทุกวันเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเล่นทุกวันเนี่ยมันจะพออยู่แล้วนะคือคือส่วนใหญ่มันจะเกินด้วยซ้ำนะของผมนะคือแบบขยันเกินไปอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ส่วนใหญ่ผมจะมีตัวแบบว่าตัวบวกเกินนะครับก็คือเป็นวิธีการที่เอาไว้ในการบวกตัว Mid Awake นะครับเพราะว่ามันใช้ถึงห้าสิบตัวกันเลยทีเดียวถ้าเกิดเรา ไม่มีตัวห้าสิบตัวเนี่ย status ที่เราได้ในตัวละคร Witch Awake มันจะต่ำนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเอาไปลงแบบ พี วี พี หรือ พี วี อี เราอาจจะไม่ผ่านหรือว่าเราอาจจะโดน arena อีกทีมตบทีหลบตบตายนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบหรือใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดแบบอยากให้ผมลองทำคลิปอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะแบบว่าอยากรู้เทคนิคอื่นๆก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าผมใช้วิธีไหนในการหาทรัพยากรต่างๆครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ